เล็งให้ดี student เล็งให้ดีจุดเข้าแม่นแบบนี้กดขึ้นอย่างนี้ที่แนวรับเพราะเราจุดเข้าดีแล้วไงมันฉ่ำจริงๆเลยแหม จุดเข้าดีอย่างนี้เราก็ต้องเด็ดปลายไส้ไปเด็ด student ได้มา สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญนะโอเคสวยราคาไม่ค่อยดีนะแต่จุดเข้าดีเราก็ต้องมีชัยไปกว่าครึ่งออเดอร์สุดท้ายขอจุดเข้าแม่นๆหน่อยมาแล้วมาแล้ว
เกมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชว์เฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปรมีแต่เงิน มีแต่กำไร อยู่กับโปรไม่มีบรรลัย มีแต่รวย มีแต่ทอง มีสินทรัพย์วางเป็นกอง เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบ
มาแล้ววันนี้ใน อี พี นี้นะก่อนจะปีใหม่มาเจอกันหน่อยช่างหนึ่งคลิปวันนี้ก็จะเป็นจุดเข้าแม่นๆง่ายๆสไตล์โปรใครๆก็กดได้ออเดอร์แบบเนี้ยจะมีวิธีการคงวิธีการเข้าอะไรก็รอดูในคลิปได้เลยนะแต่สำหรับใครนะที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปหรือว่าดูได้ที่คอมเมนต์เดี๋ยวโปรจะปักหมุดไว้ให้นะเพียงแค่กดเข้าไปที่ลิงก์นะแล้วกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านแค่นี้เราก็สามารถมีบัญชีเทรดได้แล้วแต่อายุต้องมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะส่วนใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรก็นี่เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะติดต่อสอบถามกันมาได้สแกนเข้ามาเนี่ยที่ คิว อาร์ Code นี่เลยนะเริ่มสอนวันที่ แปด มกราคมนี้นะก่อนที่เราจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันมาในที่คอมเมนต์ได้ด้วยนะ student เออว่ามันร้อยมันอะไรก็ว่ากันไปคอมเมนต์กันมาเยอะๆหรือว่าใครอยากให้โปรทำคลิปอะไรก็ลองแนะนำกันมาได้คลิปมือใหม่หรือว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่ก็ลองแนะนำพูดคุยกันได้ในที่คอมเมนต์เลยนะ student คอมเมนต์เข้ามาเพื่อไม่ให้เสียเวลาไป
คำเตือนการลงทุนนี้มีความเสี่ยงสูง อาจมีการลุ้นระทึกขี้หดตดหายเยี่ยวเล็ด Student โปรดใส่แพมเพิร์สและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความปรารถนาดี Thank you student
โอเคมาวันนี้เรามีทุนอยู่หนึ่งร้อยสิบสามเหรียญนะมันค้างพอร์ตไว้อยู่นะก็เทรดไม้ละห้าสิบเหรียญเหมือนเดิมตาม step เราก็ใช้ บี บี ของเราเช่นเดิมนะตามเนื้อผ้าคือเปิดกราฟก่อนนะ <laughs> อย่างแรกคือต้องเปิดกราฟก่อนนะพอเปิดกราฟเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องตีนงตีแนวหานงหาแนวอะไรแบบเนี้ยนะเปิดมาปุ๊บต้องตีแนวรับแนวต้านตีแนวรับแนวต้านถ้าเจอแนวต้านก็ต้องตีแนวต้านอยู่ด้านบนถ้าเจอแนวรับด้านล่างก็ตีด้านล่างเราเอาที่แนวที่มันเห็นชัดอะนะเปิดมาปุ๊บเราเจอปั๊บอ่ะอันนี้แหละคือแนว student แต่ถ้าเราต้องพยายามหาเนี่ยหาไปพักหนึ่งแล้วไม่เจอเนี่ยแสดงว่าไอ้กราฟคู่นั้นเราหาแนวไม่ได้ก็ให้เราเลี่ยงไปซะนี่ trick มันมีแค่นี้ student เราหาเฉพาะแนวที่เราหาได้และจุดที่เราได้เปรียบนี่แหละ step มันมีแค่นี้ student ไม่ต้องไปพลิกแปลงอะไรมากเดี๋ยวเปิดคู่เงินให้ครบแล้วก็ตีแนวให้ครบก่อนเปิดปั๊บโอ้โหนี่ครบแล้วหลายคู่แล้วเว้ยเฮ้ย จี ยู เฮ้ย จี ยู อันนี้ อี จี อี จี จี ยู โอ้ย L E G จี ยู โอ้ยนี่นี่มามาถึงแนวแล้วมาถึงแนวแล้ว เอาละตาม step ของเราคือถ้าข้ามไปที่ บี บี นะ เราถึงจะเข้าแต่นี่ไม่ถึงเล่นเห็นไหมมันไม่ถึงก็โปรก็ปล่อยไปก่อนกำลังจะง้างไกลแล้วนะเมื่อกี้พร้อมจะลั่นแล้วเมื่อกี้ถ้าลั่นได้นะบอกเลย student โอเคเดี๋ยวโปรขอใช้วิชาแยกร่างก่อนนะคู่ อี จี กับ อี ยู นะเพราะว่า อี จี อี จี จะลงมาที่แนวรับส่วน จี ยู เนี่ยจะมาที่แนวต้านโอเคไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมราคาเปิดโอเคสวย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเดี๋ยวค่อยอธิบาย เอ จี ยู ก่อนนะ จี ยู ก่อนขึ้นไปไหมโอเคขึ้นโอเคกดลงโอ้ warp student ดูมัน warp อี จี อี จี อี จี พุ่งขึ้นมาเล่นไม่ลงมาไม่ข้ามมาที่ตัว บี บี นะเดี๋ยวไปดู จี ยู ก่อน จี ยู จะกลับขึ้นไปที่ตัว บี บี หรือเปล่าถ้ากลับไปอีกจะแก้ไม้หน่อยนะเพราะว่าราคามันติดอยู่ข้างล่างไง student เข้าได้แค่ออเดอร์เดียวไอ้ยาลงมาโอเคสวยราคาไม่ค่อยดีนะแต่จุดเข้าดีเราก็ต้องมีชัยไปกว่าครึ่งลุ้นระทึก ลุ้นก่อนแต่ก็ลงมาแบบขาดๆแบบนี้เป็นไง student เป็นไงเป็นไง อ่าโอเคสวยแบบนี้สวยแล้วสวยที่สุดสวยสุดๆสวยนะเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมาจุดเข้าดีมีชัยไปกว่าครึ่งชนะได้มาสี่สิบสามเหรียญนะในคู่นี้เป็นไงสวยว่า step นี้คู่ จี ยู นะอย่างที่บอกคือเปิดมาปุ๊บเจอแนวต้านก่อนอ่ะตรงนี้เห็นไหมเราจะเห็นชัดเจนเลยตรงนี้ส่งกราฟลงมาก็แสดงว่าตรงนี้เป็นแรงขายก็ตีแนวไว้พอถึงแนวของแรงขายแล้วตัว บี บี เส้นบนเปรียบเสมือนแนวต้านก็คือมีแรงขายเหมือนกันถ้าสองอย่างเนี้ยอยู่คู่กันพอกราฟวิ่งมาชนแล้วถ้าราคามันไม่ข้ามไปแล้วกลับมาอยู่ในตัว บี บี เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับตัวสูงเหมือนแท่งนี้แท่งเขียวเนี่ยพุ่งขึ้นมาหนึ่งแท่งเป็นแท่งแข็งแรงแท่งใหญ่ๆแท่งต่อมาก็พุ่งขึ้นมาชนตัว บี บี แล้วก็ชนแนวต้านพอชนแนวต้านราคาในแท่งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยพอมันจบแท่งราคาเนี่ยลงมาเปิดอยู่ใต้ บี บี แสดงว่าเขาไม่ผ่านโปรก็รอให้ราคาเนี่ยวิ่งข้ามกลับขึ้นไปที่ตัว บี บี นานแล้วก็ถึงจะกดออเดอร์ลงในออเดอร์นี้นะก็พอกดปุ๊บราคาดีกลับลงมาราคาจริงๆเราต้องอยู่ข้างบนนะข้างนอกตัว บี บี แต่นี่กลับดีดราคาลงมาอยู่ในตัว บี บี ก็ทำให้ต้องลุ้นนิดนึงแต่ก็อย่างที่บอกถ้ามีแนวต้านแล้วก็มีแนวเส้น บี บี เส้นบนอยู่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะมีแรงขายเยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เรากดแล้วจะชนะก็สูงเหมือนกันจะได้ได้มาในคู่ จี ยู นะในออเดอร์แรกของเราเป็นการกดสวนกดลงได้มา สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญนะแหมสวยงามประเดิมดีวะเฮ้ย นะในคู่ จี ยู โอ้โหแนวมันสวยจริงๆว่ะเห็นไหมเราเห็นชัดก็เป็นแนวต้านที่เห็นชัดเจนเห็นไหมเราก็ตีได้เลยข้างล่างก็เห็นว่าเป็นจุดที่ราคาขึ้นไปก็ส่งกราฟขึ้นก็เป็นแนวรับอ่าจุดนี้ก็เป็นแนวรับส่งกราฟขึ้นเห็นไหมเราก็สามารถใช้ได้เลยคือเราไม่ต้องสังเกตนะ student ตรงไหนส่งกราฟขึ้นก็เป็นแนวรับตรงไหนส่งกราฟลงก็เป็นแนวต้านนั่นแหละแค่นั้น student อย่าไปไอ้นี่มากมายเราอย่าคิดได้เยอะถ้าคิดเยอะปุ๊บวุ่นวาย student เราเอาแบบ basic พื้นฐานวิหารสัตว์สี่
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอ่ะ ทั่วสมองแล้วนะ
เฮ้ยอะไรวะอะไรนั่นแหละ student เออปัจจัยสี่ปัจจัยห้าปัจจัยหกเออกูก็พูดไปเรื่อย student เอออย่าไปฟังกูมากแต่บางทีกูก็สอนจริงๆนะกูบอกจริงๆนะไม่ใช่ว่าล้อเล่นตลอดเฮ้ยจะกดจะกดเฮ้ยจะกดจะกดราคามันติดแนวอ่ะ student มันติดแนวซ้อนว่ะแม่ราคาโอ้โหถ้ากดตอนนี้ติดแนวซ้อนโอ้ไปซะแล้วโอเคโอ้ยโอ้โหทะลุทะลุเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอันนี้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกดลงโอ้ยสวยเดี๋ยวค่อยอธิบายอันนี้จะขึ้นมาถึงไหมเดี๋ยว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 อี ยู อี ยู จะขึ้นมาถึงไหมขึ้นมาไหมเดี๋ยวจะช้ำให้จะช้ำให้กดเข้าไปแล้วนะในคู่ เอ ซี นะแต่หืมนี่นะ อี ยู ขึ้นมาถึงเส้น บี บี ก่อนนะขึ้นมาถึงเส้น บี บี ก่อนนะ ถึงไหมถึงไหมเอ้ยไม่ถึงเล่นมาเรามาลุ้นกับ เอ ซี ดีกว่าเราเข้าออเดอร์ไปแล้วโอ้ยโอ้ยช่ำเลยแบบนี้ช่ำช่ำ student อย่าขึ้นอย่าขึ้นเอ้ยช่ำรุ่นละทึก ช่ำช่ำเลยโอ้ยอย่าโอ้วนเวียนแถวออเดอร์เอ้ยให้มันโล่งหน่อยให้มันสบายให้มันโปร่งเออให้มันโปร่งใสหน่อยให้มันโปร่งหน่อยลงก็คือลงอย่าอย่าพนันอย่าพนันอืม สวย สวยสุดนี่เป็นไงก็เป็นคู่ เอ ซี นะอย่างแรกก่อนเลยอย่างที่บอกตรงไหนที่ส่งกราฟขึ้นก็เป็นแนวรับใช่ไหมอ่าเหมือนตรงนี้เห็นไหมส่งกราฟขึ้นส่งกราฟขึ้นดูได้ก็เป็นแนวรับปกติไว้ตีถึงไส้เลยนะตีถึงไส้ข้างล่างเลยไส้เทียนข้างล่างนะเทรนเป็นขาลงไหมชุบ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 ขาลงก็คือแรงอะไรเยอะใช่ไหมแรงขายเราก็จะรอในการกดลงนะถ้าแรงขายมันเยอะถ้าเทรนเราเห็นเปิดมาปุ๊บเราเห็นเทรนที่ชัดเจนแบบเนี้ยก็รอกดลงเล่นอันนี้ก็รอให้ราคาเนี่ยวิ่งวิ่งลงมาแล้วทะลุกับแนวรับอ่ามันต้องทะลุแนวรับนะถ้าเราจะกดลงทีเนี้ยเราก็ต้องรอให้ราคาแท่งเทียนเนี่ยแท่งสีแดงเนี่ยทะลุข้ามแนวมาก่อนแล้วก็เส้น บี บี เส้นล่างก็เปรียบเสมือนแนวรับต้องให้ทะลุทั้งแนวรับแล้วก็ทั้งเส้น บี บี นะต่อมาทีเนี้ยราคาเนี่ยแท่งแดงข้ามเส้น บี บี เส้นล่างมาแล้วแต่ยังอยู่ในกรอบของแนวแนวบนแนวล่างเลยเนี่ยยังไม่พ้นแนวล่างนะแต่มันก็คือข้ามเส้น บี บี มาแล้วแต่พอเปิดแท่งถัดมาในแท่งที่เราเข้าออเดอร์เนี่ยเห็นไหมราคาเนี่ยมันมาเปิดอยู่ที่นอกแนวรับเส้นล่างนะแล้วก็อยู่นอกเส้น บี บี เส้นล่างด้วยแสดงว่าราคาเนี่ยมันผ่านแนวรับตรงนี้มาแล้วทีนี้เปิดแท่งมาปุ๊บเราจะกดลงเลยก็ไม่ได้พอในแท่งออเดอร์เนี่ยราคาวิ่งกลับขึ้นมาข้ามเส้น บี บี ข้ามแนวเข้ามาอยู่ในตัว บี บี แล้วเนี่ยเราก็กดลงในออเดอร์นี้นะก็เป็นที่มาของออเดอร์เด็ดปลายยอดอันนี้ไงไงล่ะ student ได้มา สี่สิบสามจุดห้าสิบ เหรียญนะในคู่ เอ ซี แหมมันสวยจริงๆ student มามาคู่ อี ยู ตรงนี้มีแนวรับอายาแนวรับสวยออเดอร์สุดท้ายขอจุดเข้าแม่นๆหน่อยจุดเข้าแม่นๆอย่างนี้มาแล้วมาแล้วเล็งให้ดี student เล็งให้ดีจุดเข้าแม่นแบบนี้มันต้อง สุดๆ กดขึ้นอย่างนี้ที่แนวรับชั่งใจนิดนึงเราเล่นเพราะมันลงมาเยอะแล้วนะมันลงมาเยอะแล้วในออเดอร์นี้นะแต่ก็จุดเข้าแม่นนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยไม่ต้องลุ้นระทึกแล้วมั้ง student นะเพราะเราจุดเข้าดีแล้วไงพอจุดเข้าดีเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งอะนะโอ้ยมันฉ่ำจริงๆเลย student มันฉ่ำมันสุดๆเลยเห็นไง student แหม เด็ดปลายไส้ไปเลยนะจุดเข้าดีอย่างนี้เราก็ต้องเด็ดปลายไส้ไปเด็ด student คู่นี้ จี ยู แนวรับมีตรงนี้อ่า doji ส่งกราฟขึ้นพอส่งกราฟขึ้นแล้วเนี่ยเทรนมันเป็นขาลงแล้วก็ตัว บี บี เส้นล่างเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับให้เราเหมือนกันแท่งนี้ราคาเนี่ยเปิดอยู่ในตัว บี บี นะแล้วลงมาลึกเลยลงมาแล้วก็ข้ามเส้น บี บี ลงมาพอข้ามเส้น บี บี ปุ๊บลงมาถึงแนวรับ doji ตรงนี้ที่เห็นชัดที่สุดและโปรเลยกดเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปนะเป็นการเข้าสวนแนวรับตรงนี้ไปนะก็ได้มาในออเดอร์นี้นะ สี่สิบสามจุดห้า เหรียญในคู่ จี ยู แหม่สวยๆเดี๋ยวเล่นจุดเข้าดีเล็งนิดๆหน่อยๆมันก็ต้องอย่างนี้แหละเฉียบคมเห็นไหมเด็ดปลายไส้ไปดีโชว์ step ไปทีโอ้โหสวยงามวันนี้ก็เทไปทั้งหมดสามออเดอร์นะเราเริ่มที่ทุนหนึ่งร้อยสิบสามเหรียญจบงานเราได้สองร้อยสี่สิบสี่เหรียญนะก็ได้กำไรมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญนะ student ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่พันห้าร้อย เพราะสามไม้ปิดไฟนอน student วันนี้นะเลยไปนิดนึงเพราะว่ามันเซียนการเทรดเนี่ยของเราจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าท่าที่มันพลิกแพลงหรือดูหวือหวาอะไรให้มันมาก student เราใช้แค่พื้นฐานเพราะว่าเรามีแค่กดขึ้นกดลงใช่ไหมเราก็ต้องหาฝั่งให้เจอถ้ากดขึ้นเราก็ต้องหาแรงซื้อให้เจอใช่ไหมแต่ถ้าเราจะกดลงเราก็ต้องหาแรงขายให้เจอซึ่งแรงซื้อแรงขายเนี่ยมันจะอยู่จุดไหนแรงขายส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในแนวต้านแรงซื้อก็จะอยู่ในแนวรับอ่านั่นแหละ student เราก็แค่ตีกรอบให้ได้ใช่ไหม student แล้วก็หาจุดอ้างอิงจุดยืนยันของมันนะหารูปแบบในการเข้าอะไรแบบนี้เราไม่ต้องไปหาท่าพลิกแพลงอะไรความจริงมันไม่มีอะไรเยอะหรอกถ้าเรายังไม่เก่งเราก็ต้องฝึกฝนนั้นเรื่อยๆ student ใช้พวก demo demo ไปก่อนถ้าใครที่เป็นมือใหม่อะไรแบบนี้ก็ใช้ demo ไปก่อนฝึกฝนให้มั่นใจก่อนเนาะเพื่อเมื่อมั่นใจแล้ว win rate เริ่มดีแล้วชนะเริ่มเยอะมากกว่าแพ้อะไรแบบนี้ก็ค่อยลงเงินจริงในการเทรดนะ student ก็ฝากประมาณนี้ student สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะก็อย่าลืมดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้นะเดี๋ยวโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้หรือดูได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะก็กดเข้าไปที่ลิงก์ที่โปรทิ้งไว้ให้ก็กดพอกดเข้าไปแล้วก็ใส่อีเมลรหัสผ่านแค่นี้เราก็มีบัญชีแล้ว student อายุต้องมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไปนะส่วนใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรก็นี่เลยนะคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขเริ่มสอนวันที่ แปด มกราคมนะกับกลุ่มเรียนรู้ ไอ คิว Rich ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับใครอยากให้โปรทำคลิปอะไรต่อไปหรือคลิปมือใหม่ก็คอมเมนต์หรือว่าพูดคุยทักทายได้ที่ข้างล่างนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ Please stand up. Thank you student. See you again next time.
เลย
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก Student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.